หากศูนย์แจ้งกับคุณว่าคุณต้องรออะไหล่ หกสิบ วัน คุณจะสามารถทนไม่มีรถใช้ได้นานขนาดนั้นไหมครับ นี่คือเรื่องจริงของเจ้าของรถ Honda Step Wagon สองพันยี่สิบห้า จะต้องเจอนะครับ รถรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่มาก แล้วเป็นรถนำเข้า อะไหล่ฝาท้ายแบบนี้นะครับ จะมีการสต็อกอยู่ในศูนย์บริการเนี่ยน้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รถคันนี้จะต้องเปลี่ยนฝาท้ายก็หมายความว่าจะต้องจอดอยู่ในศูนย์บริการทำสีเนี่ยหกสิบ วัน หากเจ้าของรถไม่สามารถที่จะทิ้งรถไว้ได้นานขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องทนขับในสภาพที่มีรอยบุบแบบเนี้ยระหว่างที่รอฝาท้ายใหม่มา หกสิบ วัน ท่านคิดว่าไหวไหมครับ ผมและทีมงานสามารถที่จะล่นเวลาการรอคอยนะครับ จาก หกสิบ วัน เหลือเพียง สิบ วัน ด้วยการเนี่ยซ่อมรอยบุบรอยนี้เนี่ยให้กลับมาเข้ารูป ใช้เวลาประมาณ สาม วัน อีก เจ็ด วันลูกค้านำไปเข้าศูนย์ทำสี เบ็ดเสร็จ สิบ วัน ลูกค้าสามารถนำรถออกมาใช้โดยที่ปราศจากรอยบุบแล้วนะครับ ผลงานการซ่อมดูแล้วก็เรียบเนียนดี ทำไมจะต้องเสียเวลาอีก เจ็ด วันเพื่อส่งไปทำสีล่ะครับ ถ้าอยากจะให้ฝาท้ายชิ้นนี้เนี่ยออกมาแบบเรียบเนียนกริบเลยนะครับ ผมแนะนำนะครับ ส่งไปทำสีดีกว่าครับ เพราะว่าการซ่อมของผมเนี่ยมันยังมีผิวส้ม แล้วก็เป็นคลื่นๆอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ การซ่อมให้เข้ารูปแล้วต้องส่งทำสีเนี่ยจะเหมาะกับเจ้าของรถที่ไม่ต้องการที่จะตัดชิ้นส่วน ถอดชิ้นส่วน ไม่ต้องการที่จะจอดรถทิ้งไว้ในอู่หลายๆวันเพื่อรออะไหล่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ